ผมไม่ได้บอกน่าจะไม่โดนนะ
ค่ะ
ผมฟันเลยนะว่าไม่โดน
นี่
นี่นี่
นี่โอ้โหนี่อาจารย์สุขุม
คือคือถ้า
ฟันว่า
คือถ้าโดนนะครับ
พิธาไม่โดนแน่นอนอืม
ถ้าโดนนะครับผมยืนยันเลยนะว่าใครจะวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญยังไงเนี่ยผมไม่กล้าป้องกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็โดน
ถ้าโดนนะนะ
คนกล่าวถึงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเนาะแต่อาจารย์ไม่คิดเหรอคะว่าคนเขามักจะคิดว่าพิธามันร้าย
อืม
จะต้องเด็ดหัวพิธาไปก่อนเพื่อที่จะทำให้ฝ่าย ฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยมันก็ว้าวุ่นเพราะว่าหัวขบวนเนี่ยถูกตัดไปแล้วคือตอนนี้ขนาดถูกตัด ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ยังแบบคะแนนนิยมพุ่งพรุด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 นำแม้แต่คุณเศรษฐารวมคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่เท่ากับคุณพิธาเลย
ถ้า ถ้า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 ผมเป็นผู้ใหญ่นะพิธามันลาย ปล่อยมันไปก่อน
เหรอคะ
ไม่นานมันก็โดนเอง
อ๋อ